ที่นี่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลลาวได้กู้ยืมเงินจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีน เป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่นรถไฟความเร็วสูงมูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์ โครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำหลายแห่ง เพื่อผลักดันประเทศให้เป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ภาระดอกเบี้ยที่ลาวต้องชำระในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ และจะต้องจ่ายเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี ในช่วง สาม ปีข้างหน้า ซึ่งจะส่งผลทำให้ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของลาวลดลงต่อเนื่อง ธนาคารโลกเคยออกคำเตือนเกี่ยวกับระดับหนี้สาธารณะของลาว ซึ่งคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ และการชำระหนี้ของรัฐบาล ยิ่งทำให้ค่าเงินของลาวอ่อนค่าลงถึงครึ่งหนึ่ง เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง นำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรง